มาจ้า กินข้าวกับตำบักหุ่ง ลวกผักกันจอง ป่นเห็ดไข่ ทอดสิ้นแห้ง สิ้นหลอด แจ่ว แล้วก็ไข่ดาวกันจ้า
เกี่ยวเกี่ยว
มีอุหน่อไม้น้ำเด้อจ้า ทั้งหมดนี้กินเช้ารวมเที่ยงไปเลย กินแน่แล้วค่ะ เหลือหน่อยแน่แล้ว ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเมืองสีสันเป็นน่ะ แมงวันก็หลาย ฝูงบินตำเฮาอ่ะ อันนี้แจ่วเห็ดเด้อ หอมว่าสั่น หอมหอมหอม สองอันนี้ เมนูแนะนำ สิ้นหลอด ไข่เจียว แก้วของขาดบ่ได้